บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ ยี่สิบสี่ เดือน ให้ดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จากธนาคาร LH Bank นะครับ มารู้จักนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ ยิ่งฝากยาวดอกเบี้ยยิ่งสูงกันครับ จริงๆ บัญชีเงินฝากตัวนี้เป็นแคมเปญแพ็คคู่นะครับ มีทั้ง ยี่สิบสี่ เดือนและ สามสิบหก เดือนนะ วันนี้ผมเอามาพูด ยี่สิบสี่ เดือนก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว สามสิบหก เดือนค่อยมาพูด อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เงื่อนไขผลิตภัณฑ์เงินฝากประจำพิเศษ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ หนึ่ง ต้องเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดานะครับ และนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรเท่านั้นนะครับ และเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ รวมถึงการฝากเพิ่มแต่ละครั้งขั้นต่ำคือ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป และยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยวหรือและหรือบัญชีร่วมจะต้องมียอดรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายลูกค้านะครับ ทุกสาขาทุกช่องทางรวมกัน สาม ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนนะครับ พร้อมหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนด และโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวันที่ลูกค้าได้แจ้งความประสงค์ไว้ตอนเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ สี่ กรณีผู้ฝากไม่ตรงตามเงื่อนไขธนาคารขอสงวนสิทธิ์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากดังกล่าวนะครับ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำทั่วไป ตามระยะเวลาฝากเดิม ตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณวันที่ฝากเงินนะครับ ห้า การถอนเงินต้นให้ถอนเต็มจำนวนรายการฝากที่ฝาก ไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้ หก เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับ หกจุดหนึ่ง ฝากไม่ถึง สาม เดือนธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะ หกจุดสอง ฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป แต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริง ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประ, ประเภทบัญชีออมทรัพย์ที่ประกาศ ใช้ณวันที่รับฝากสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันนะ และหักภาษีหน้าที่จ่าย เจ็ด กรณีการถอนเงินก่อนครบกำหนดและรับดอกเบี้ยรายเดือนผู้ฝากจะต้องถอนทั้งจำนวน รายการที่ฝากห้ามถอนเพียงบางส่วน หากดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้รับไปก่อนแล้วมีจำนวนมากกว่าดอกเบี้ยที่ลูกค้าจะได้รับตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริง ธนาคารจะหักจากเงินต้นเท่ากับจำนวนเงินที่ได้รับ เกินไปดังกล่าว ออกจาก ยอด เงินฝากก่อนจ่ายคืนผู้ฝาก และดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจะต้องเสียภาษีตามที่กรมสรรพากรกำหนด แปด กรณีเงินฝากประจำครบกำหนดหากผู้ฝากไม่ไถ่ถอนหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่น หรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้นะครับ ธนาคารจะต่ออายุ การฝากเป็นเงินฝากประจำทั่วไประยะเวลาฝาก ยี่สิบสี่ เดือน โดยอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณวันที่ต่ออายุการฝากนั้น จะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาฝาก ระยะเวลารับฝากนะครับ ตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ ถึงสิ้นเดือนหน้าเท่านั้น หรือยอดเงินฝากรวมทั้งแคมเปญครบ สามพัน ล้านบาทก็จะปิดแคมเปญนี้ทันทีนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายลูกค้า รับดอกเบี้ยแบบรายเดือน เปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่าน lh Bank ทุกสาขานะครับ อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดไว้นะ เอาละก่อนจากกันในคลิปวิดีโอนี้แนะนำ lh Bank เอส เอ็ม เอส Alert นะครับ แจ้งเตือนเพิ่มความอุ่นใจรู้ทุกความเคลื่อนไหวของบัญชีนะครับ ผ่านบริการ lh Bank เอส เอ็ม เอส Alert นะครับ เป็นบริการแจ้งความเคลื่อนไหวทั้งเงินเข้าเงินออกในบัญชีผ่าน เอส เอ็ม เอส โดยให้ลูกค้าสามารถเลือกวงเงินแจ้งเตือนได้ตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป เพียงลงทะเบียนสมัครใช้บริการ lh Bank เอส เอ็ม เอส Alert ที่ทุกสาขาตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารหรือบริการ lh Bank Speed Speed เอ่อ Speedy หรือ lh Bank Contact Center โทร หนึ่งสามสองเจ็ด จากนั้นท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครใช้บริการและแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของบัญชีท่านทันทีนะครับ เรียกว่าง่ายๆสะดวกนะครับ ง่ายๆสะดวกแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวอะนะ เราจะได้แก้ไขอย่างทันท่วงทีแบบอยู่ๆเงินออกจากบัญชีจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มันก็มี alert ขึ้นมาเตือนนะ ก็สอบถามรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอชแบงก์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ ผมจะได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำเงินฝากดีๆนะครับ กับท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปหน้าพบกันแน่ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ สามสิบหก เดือนนะครับ จาก lh Bank ดอกเบี้ยจะสูงแค่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ